ราคาที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับก็ทำให้เกษตรกรรวมทั้งประชาชนสนใจปลูกมะนาวเพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นช่องทางในการสร้างรายได้จากการจำหน่ายกิ่งพันธุ์ให้กับสวนมะนาวครับติดตามจากคุณกนกนวลอินสมภักษรครับ
สวนมะนาวแม่เขียวหมู่1ตำบลนาทรอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลเป็นตัวอย่างหนึ่งของความสำเร็จจากการตัดสินใจและลงมือปฏิบัติจริงของครอบครัวก้งเซ้งหลังสิทธิชัยก้งเซ้งหนึ่งในสมาชิกครอบครัวได้แรงบันดาลใจจากราคามะนาวแพงในหน้าแล้งจึงเริ่มศึกษาหาความรู้การปลูกมะนาวด้วยตนเองมานาน1 ปีเต็มเริ่มทดลองปลูกแซมในร่องสวนยางพาราเพียง50 ต้นแต่สามารถทำรายได้อย่างงดงามโดยเฉพาะกิ่งพันธุ์ซึ่งตลาดมีความต้องการอย่างมากผลิตจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีดูแลง่ายสร้างรายได้มากกว่าการจำหน่ายผลมะนาวซึ่งต้องใช้ระยะเวลาและการดูแลที่ยุ่งยากกว่าทำให้ตัดสินใจตัดโค่นต้นยางพาราเพิ่มพื้นที่ปลูกเป็น10 ไร่ในช่วงเวลาไม่ถึง2 ปี
เอากิ่งมะนาวเดิมของเราขยายมา เป็นพื้นที่300กว่าต้น เสร็จแล้วก็เริ่มมองไปถึงการจำหน่ายกิ่งพันธุ์มะนาว เราก็ได้เริ่ม สร้าง Facebook ชื่อสวนขึ้นมาครับเริ่มแรกนะวันนั้นสั่งที่เราไปส่ง10ต้นนี่ครับ10ต้นแล้วส่งไปให้เขา แต่ณ ปัจจุบันนี้ต่อเดือนนี้เป็นหลักเป็นพันต้นนะครับ
สิทธิชัยบอกว่าการตอนกิ่งต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปควั่นกิ่งแกะเปลือกออกขูดเนื้อเยื่อเจริญออกให้หมดหุ้มด้วยขุยมะพร้าวที่มีความชื้นผสมดินขี้เถ้าแกลบเล็กน้อยทิ้งไว้ราว 3-5 สัปดาห์ก็ได้กิ่งตอนพร้อมจำหน่ายในราคากิ่งตอนละ50 บาทชำลงถุง100 บาท มะนาวชอบดินที่มีอินทรีย์วัตถุมากชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบน้ำขังทำให้เขาคิดสูตรดินปลูกขึ้นใหม่เพื่อปรับปรุงสภาพดินเดิมซึ่งเป็นดินเหนียวและเสื่อมสภาพจากการปลูกยางมานานกว่า70 ปีด้วยการใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นทั้งเปลือกมะพร้าวขุยมะพร้าวขี้ไก่แกลบขี้เถ้าแกลบและหน้าดินผสมในอัตราส่วนเท่าๆกันทำให้เจริญเติบโตได้ดีและจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจเป็นรายได้อีกทางหนึ่งด้วย
แนวคิดพวกนี้ก็คือได้เรียนรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรา ทำอะไรจริงๆนะครับ ลงทำจริงแล้วก็ ผลตอบรับได้มามันคุ้มค่ามากครับผม คือในส่วนของทั้ง ยังไงรายได้ที่เข้ามาหาเราอย่างเงี้ยครับ
ปัจจุบันสวนมะนาวแม่เขียวมีผู้มาซื้อกิ่งพันธุ์ถึงสวนและสั่งซื้อผ่าน Facebook แล้วทั่วประเทศรวมกว่า 20,000 กิ่งและมีการสั่งจองล่วงหน้าอีกจำนวนมากสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวและยังสามารถจ้างงานคนในพื้นที่ให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นที่สวนแห่งนี้ยังมีการทำทะเบียนประวัติลูกค้าเพื่อติดตามผลให้คำแนะนำต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายจะรับซื้อผลผลิตมะนาวเพื่อนำมาแปรรูปต่อยอดสร้างรายได้อีกในอนาคตหากมีปริมาณผลผลิตมากเพียงพอกนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน